นะทุกคนนะเราจะมาสัมภาษณ์เราจะมาพากย์ไทย อี พี ที่เจ็ดสิบ part หนึ่งนะ อันนี้ผมย้อนกลับนะ ไอ้ว่าเราปาเราเบิดไปเลย โอ้ไม่ เฮ้ย ยิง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 อ๋อ ยิงมันซะอ๋อเราตายแน่แกทำลูกฉันเหรอ อ๋อ ยา เออ ยายา นี่เราหลบได้เลย เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว โอ้ย ที่จะหลบได้โอ้โห ได้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่า ยา ไอ้กระจอกหน้าซื่อบื้อ ชิบหายแล้ว อ่าตาย โอ้ ยา โอ้เชิดอย่า แกทำอะไรนะเออ ตาลำคาญ โอ้วันเด อ้า โอ้ย เออไม่ โอ้ย ไฟแม่งยังติดอยู่เลย ใช้อย่างคุ้มค่าอ่ะ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ เฮ้ย อ่าอ่า โอ้ยมันบ้าแล้ว โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม ช้างในตำนานได้กลับมาอีกแล้ว สิบเต็มสิบ ว่าไงจ๊ะเด็กๆไม่ได้เจอกันนานเลยนะจ๊ะ เอ้ยอะไรวะเนี่ย ออร่าที่อะไรเนี่ย โอ้ย ไอ้คิดว่าเก่งมากเลย ฮ่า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  พวกแกต้องตายให้หมด เฮ้ย ใครต้องตาย เฮ้ย แกทำให้ฉันโกรธไอ้เอสโอ เฮ้ย แกต้องสาวที่ทำอะไรนะ เข้าไปกันเลย เข้าไป โอ้ กำลังมาช่วยแล้ว รอกันก่อนนะเฮ้ย เฮ้ยเอาเนี่ย โอ้ยเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟ อุ้ย ว่าพวกเรามาช่วยเรามาช่วย นะ โอเคแล้วครับ